AMD เปิดตัว ซี พี ยู Ryzen เจ็ดพัน Series อย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมขิง Intel ว่าใช้แค่ Ryzen ห้า ก็เล่นเกมแรงกว่า ไอ เก้า เจ็ดสิบสอง ตัวท็อปแล้ว ว่าแต่สเปคของ Ryzen เจ็ดพัน เนี่ยจะมีอะไรบ้าง วางขายวันไหน ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะมาเล่าให้ฟังกันครับคอมครับทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมครับนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาสรุปข่าวเจ้าตัว AMD Ryzen เจ็ดพัน Series กันนะผม ซึ่งป้าลิซ่าของเราเองเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อเช้าวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้เลยนะครับผมตามเวลาประเทศไทย โดยเจ้าตัว Ryzen เจ็ดพัน นี่เองนะครับผมจะเป็นรุ่นที่สานต่อจากตัว Ryzen ห้าพัน Series นะครับผมหลายคนอาจสงสัยว่าแล้วเจ้าตัว Ryzen หกพัน มันหายไปไหนนะครับผม Ryzen หกพัน เนี่ยจะอยู่ในเฉพาะโน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับโน้ตบุ๊กเนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรม Zen สามนะครับผมแต่ตัว Ryzen เจ็ดพัน Series ที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่นี้เนี่ยจะเป็นตัว Zen สี่ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมซึ่งจะเป็นสถาปัตยกรรมขนาด ห้า นาโนเมตรจาก ที เอส เอ็ม ซี นะครับผมแล้วก็ถือได้ว่าเป็น ซี พี ยู บน Desktop พี ซี ขนาด ห้า นาโนเมตรตัวแรกของโลกด้วยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มีตัว ห้า นาโนเมตรของ Apple ไปแล้วนะครับผมแต่มันนั้นเป็นของฝั่ง Mac นะแต่ถ้าเป็นฝั่ง Windows หรือว่า พี ซี เนี่ยก็คือเป็น AMD นี่แหละที่เป็น ห้า นาโนเมตรนั่นเองโดยสเปคก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับผม AMD เคลมว่าเจ้าตัว Zen สี่ นี้เนี่ยหรือว่าตัว Ryzen เจ็ดพัน นะครับผมจะมีค่า ไอ พี ซี เนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็กินไฟลดลง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็แรงขึ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นเดิมที่เป็นตัว Ryzen ห้าพัน แบบใช้ไฟเท่ากันใช้ clock speed เท่ากันนะครับผมก็คือมันแรงกว่าเยอะมากๆนั่นเองนะครับผมโดยภายในงานเนี่ยเขาจะเปิดตัวไปทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับผมที่มาก่อนนะจะเป็นตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับอันนี้คือตัวท็อปนะครับผม สิบหก core สามสิบสอง thread นะครับผมแล้วก็ไล่ลงมาเป็น Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วก็รุ่นน้องเล็กสุดนะครับผม Ryzen ห้า เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นั่นเองซึ่งตัวน้องเล็กเองเนี่ยยังเป็น หก core สิบสอง thread เท่าเดิมนะครับผมแต่เพื่อนๆสังเกตอะไรดูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวบอลจะขึ้นหน้าสเปคให้ดูนะครับก็คือตัว speed ของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่า clock speed ของเขาเนี่ยมันแตะระดับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ทุกตัวเลย โดยเจ้าตัวท็อปสุดเนี่ยตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยก็คือแตะไปถึง ห้าจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียว แล้วก็ตัว Cache แอล สอง แอล สาม เนี่ยก็สูงถึง แปดสิบ เมกกันเลยทีเดียวนะผมก็คือแบบมันก้าวกระโดดขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับผมแต่ดูตัว ที ดี พี ด้วยนะครับผมว่า ที ดี พี เนี่ยก็ขึ้นอย่างเดิมเกือบเข้าตัวเลยนะครับเอาตัว Ryzen เก้า ก่อนนะครับผมตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยมีค่า ที ดี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับผมถ้าเป็นรุ่นเดิมนะครับผมที่เป็นตัว Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยจะมีค่า ที ดี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์เท่านั้นนะครับผมเช่นเดียวกันนะครับผมตัว Ryzen ห้า แล้วกันดูน้องเล็กนะครับจากเดิมเนี่ยตัว ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ จะมีค่า ที ดี พี อยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์เท่านั้นนะครับผมแต่พอมาเป็น Ryzen ห้า เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วเนี่ยค่า ที ดี พี ก็จะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้า วัตต์กันเลยนะครับผมอันนี้คือกินเพิ่มเกือบ สอง เท่าเลยนะครับผมโดยในส่วนของสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะผมสำหรับตัว Ryzen เจ็ดพัน Series นี้เนี่ยจะใช้บอร์ดเป็น Socket เอ เอ็ม ห้า นะครับผมหรือว่าตัว แอล จี เอ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด ก็คือขาของ ซี พี ยู เนี่ยจะอยู่ที่เมนบอร์ดแล้วนะผมทำให้เวลาเราถอด ซี พี ยู ออกจากเมนบอร์ดเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าขามันจะล้มจะหักอีกต่อไปนะครับผมแล้วก็ป้าลิซ่าเขาเนี่ยก็ใจดีมากเลยนะครับก็คือเขาเคลมว่าตัวบอร์ด เอ เอ็ม ห้า เนี่ยจะใช้ได้จนเกินปี สองพันยี่สิบห้า ไปอีกนะครับผมก็คือ สองพันยี่สิบห้า บวกบวกแล้วก็จะตัว Ryzen เจ็ดพัน นี่เองนะผมจะรองรับเฉพาะ RAM ดี ดี อาร์ ห้า ขึ้นไปนะผมไม่รองรับ ดี ดี อาร์ สี่ นะก็คืออาจจะต้องเผื่อเงินซื้อ RAM เพิ่มด้วยนะครับแล้วก็รองรับพวก พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่นะครับประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของการรองรับชุดคำสั่งนะผมตัวนี้ก็รองรับ เอ วี เอ็กซ์ ห้าหนึ่งสอง ได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว ซี พี ยู รหัส X นะครับผมมีตัว on board มาให้แล้วนะครับผมอันนี้คือไอ้บอลประทับใจมากนะครับปกติแล้วนะผม ซี พี ยู AMD ที่จะมีการ์ดจอ on board เนี่ยต้องเป็นตัวรหัส G เท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็คือรหัส X เนี่ยเขาใส่ on board มาให้นะครับผมโดยจะมีทั้งหมดอย่างละ สอง core ด้วยกันนะครับผมเป็นตัว Radeon Graphics นะครับแต่ดูจากประสิทธิภาพแล้วอาจจะไม่ได้แรงมากนะผมเหมือนใส่มาเพื่อให้แบบเปิดจอติดโดยไม่ต้องใช้การ์ดจอนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการขิงกันบ้างนะผมเปิดหัวมาเลยนะครับก็คือตัว Ryzen ห้า เนี่ย เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ หก core สิบสอง thread น้องเล็กสุดนะผมสามารถเล่นเกมได้ดีกว่าตัว ไอ เก้า นะผม หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค สิบหก core ยี่สิบสี่ thread นะผมเฉลี่ยแล้วถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวจะมีกราฟขึ้นให้ดูนะครับเป็นกราฟที่ทาง AMD เคลมไว้นะผมเมื่อเล่นเกมบนความละเอียด Full เอช ดี นะครับผมปรับเป็นแบบ High Quality Preset นะครับผมจะมีแค่ตัวเกม จี ที เอ V นะครับผมหรือว่า จี ที เอ ห้า เนี่ยที่ได้ frame rate น้อยกว่าตัว ไอ เก้า และก็ที่สำคัญเลยนะผมคะแนน Single Thread ของตัว Ryzen ห้า เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เองเนี่ยก็ได้คะแนนมากกว่าตัว ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค เสียอีกนะผมเขาเคลมว่าได้มากกว่าราวๆ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทีนี้มาดูการแข่งระหว่างตัวท็อปกับตัวท็อปกันบ้างนะครับผมตัว Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ถ้าเทียบประสิทธิภาพกับตัว ไอ เก้า หนึ่งสองเก้าศูนย์ศูนย์ เค แล้วเนี่ยตัว Ryzen เก้า นะครับผม AMD เคลมว่าจะมีประสิทธิภาพสูงกว่า ไอ เก้า ถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ประหยัดพลังงานกว่าด้วยกว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหโคตรขิงนะผมไม่รู้จะขิงไปไหนกันแล้วนะซึ่ง ซี พี ยู AMD Ryzen เจ็ดพัน Series ที่เพิ่งเปิดตัวไปทั้ง สี่ รุ่นนี้นะผมจะเริ่มวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นะผมหรือว่าปลายเดือนหน้านะโดยจะมีราคาตามนี้เลยนะครับผมก็คือราคาเนี่ยถ้าเทียบเป็นดอลลาร์นะผมราคามันจะเท่าๆกับรุ่นเดิมนะผมแต่พอมาแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยราคาค่อนข้างฉีกขึ้นไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะผมเพราะว่าเงินบาทอ่อนและดอลลาร์แข็งนะครับผมก็คือตัว Ryzen เก้า นะครับผม เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ยพอแปลงเป็นเงินไทยแล้วนะผมจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่ หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะผมไล่จนไปถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะอันนี้ก็คือเป็นราคาที่แปลงมาตรงๆนะผม
ยังไม่รวมค่าขนส่งหรือว่าภาษีนำเข้าหรือว่ากำไรนู่นนี่นั่น
ซึ่งถ้าเข้ามาไทยจริงๆเนี่ยราคามันก็ต้องบวกเพิ่มกว่านี้อยู่แล้วนะผมดีไม่ดีเนี่ยตัว Ryzen เก้า ตัวท็อปเนี่ยมันอาจจะเกือบๆแตะ สามหมื่น ได้เลย
แต่สามหมื่นได้เลย
ซึ่งถ้าใครที่จะประกอบคอมช่วงนี้นะผมเอ็มบอลแนะนำว่าให้รออีกสัก หนึ่งถึงสอง เดือนดูก่อนนะผมเพราะว่าเราจะได้เห็น ซี พี ยู รุ่นเก่าลดราคาแรงหรือว่าจะแบบซื้อรุ่นใหม่ไปเลยทีเดียวจบนะผมเพราะว่าตัว Intel เจ็ดสิบสาม เองเนี่ยก็ได้ข่าวมาว่าก็ใกล้จะเปิดตัวแล้วเช่นกันในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละรวมถึงยังมีข่าวอีกว่าตัวการ์ดจอ Radeon หกพัน Series หรือว่าการ์ดจอ Nvidia สามพัน Series เนี่ยก็จะลดราคาหนักเช่นเดียวกันนะผมเพราะว่าจะมีตัวรุ่นใหม่เปิดตัวมาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีข่าวว่าของค้างสต็อกเยอะมากนะครับผมตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน Series เองว่า AMD หกพัน Series เนี่ย ผลิตมาเยอะจนแบบของเต็มโกดังก็คือตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้วพี่รับมาแพงนะผมมีแต่ว่าน้องครับช่วยพี่ซื้อหน่อยเหอะของเหลือเยอะเหลือเกิน
น้องครับ ช่วยพี่ซื้อหน่อยเหอะ ของเหลือเยอะเหลือเกิน
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการสรุปข่าวเจ้าตัว AMD Ryzen 7000 ในคลิปนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ